Morning.
Good morning.
วันนี้ก็ครบ สาม วันที่เรามาเที่ยวคองเคอร์ตัน แล้วก็มาทัวร์ Pottery Tour เนาะ วันนี้ก็เป็นวันเช็คเอาท์ ตั้งแต่โอทำงานเป็นแม่บ้านในโรงแรมโอก็จะมีนิสัยเช็คเอาท์แล้วโอก็ชอบเก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อย เวลาแม่บ้านเข้ามาทำก็จะได้แบบประหยัดเวลาเขาอะค่ะเพื่อนๆ เก็บขยะเก็บผ้าปูอะไรเรียบร้อย โอว่าแม่บ้านเข้ามาคงตกใจ <laughs> เกิดอะไรขึ้น พอเวลาโอทำความสะอาดในห้องในโรงแรมโอก็ตกใจเหมือนกัน พอเวลามีแขกที่พักบางคนเขาก็เก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยค่ะ แต่มันช่วยนะ มันช่วยให้ประหยัดเวลาในการทำทำห้องได้ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น มุกนี้ใช้ได้แค่พักโรงแรมในอังกฤษนะ แต่ถ้าพักโรงแรมในประเทศไทย ไม่ต้องทำทิ้งแต่ทิปไว้ทิปหนักๆก็พอ แม่บ้านก็จะ happy มากค่ะ แต่ที่อังกฤษเขาจะไม่มีวัฒนธรรมทิปอะค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยทิ้งทิป แต่ถามว่าโอทิ้งทิปไหมโอก็ทิ้งทิปบางครั้งถ้าโอมีเงินนะ แต่ด้วยความที่อยู่อังกฤษส่วนมากไปไหนมาไหนก็จะจ่ายด้วยสแกนด้วยบัตรสแกนกับโทรศัพท์เนาะ ก็เลยจะไม่ค่อยถือเงินสด ก็เอาเป็นว่าช่วยโดยการช่วยเก็บห้องกันแล้วกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการอยู่ในเมืองใหญ่ๆเนาะ บ้านช่องก็จะอยู่ติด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 กัน Holiday นี้อีกที่หนึ่งที่เราจะไปก็จะเป็นบริเวณ Yorkshire Moor เนาะ โอจองไว้ตั้งใจว่าจะหาเดินแถวนั้น แล้วก็สำรวจแหล่งน้ำตกลำธารเพื่อโอจะไป wild swimming แถวนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ระหว่างทางนะคะที่เราจะไปโอก็ดูใน Google Map ที่โอ save เอาไว้ มันจะผ่าน Vintage Emporium โอก็เลยบอกฮิวว่าแวะตรงนี้แป๊บนึงนะ โออยากดูของเก่า ชอบไหมฮิว City Life
ไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบ
Don't like it here.
ว้าวมาก ส่วนคนนี้ก็หนาวมาก มีความเดินลำบากมาก มันลื่น นี่นะคะ เรามาที่นี่ค่ะ Vintage Emporium จากการที่โอเดินดูเนาะ มันจะจัดเป็นล็อกล็อกล็อก อารมณ์ทำเหมือนเป็นพลาซ่า แต่ละล็อกแต่แต่ละบล็อกน่ะ มันก็จะเป็นคนที่เป็นเจ้าของเขาคงมาจัดไว้แล้วคงเขียนโค้ดอะไรไว้อะเพื่อนๆ เวลาขายเขาก็จะมีที่แคชเชียร์ที่จุดเดียว แล้วก็สิ้นเดือนคงให้เงินตามของที่เขาขายได้อะเพื่อนๆ พอโอมองดูมันมันจัดเป็นล็อกๆ มันจัด แล้วก็การเขียนป้ายชื่อป้ายของราคา มันก็จะมีชื่อของเจ้าของที่ล็อกตรงนั้นนะเนาะ โออัดมาแล้วโอก็ต้องมาพากย์เสียงค่ะ เพราะว่าอยู่ใน Vintage Emporium ในเนี้ยเขาเปิดเพลงเสียงดังตลอดเวลาเลย แล้วพอเวลาโอเดินเดินไปเนาะโอก็เอาอีกแล้วจินตนาการของเก่าพวกนี้ <laughs> มีเจ้าของเก่าตามมาไหมวะ <laughs> เดินไปเดินมาก็เริ่มโหวงเหวง <laughs> เป็นบ้ามากเลยโอ อันนี้เข้ากับธีมในห้อง ห้อง dining room เลยอะ สวยอะ ดูจานสโปดรุ่นนี้ จานซุป สามสิบสาม ปอนด์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบ สี่ใบ สามสิบสาม ปอนด์ นี้เหมือนกัน สโปด ซุปโบ สามสิบสาม ปอนด์ สี่ใบ เป็นรุ่นที่สโปดไม่ผลิตแล้ว แล้วก็มีอันนี้ด้วย คริสตัล เชิงเทียน สิบแปด ปอนด์ ว้าว แก้ว ก็มีอันนี้ด้วย มาลิง ชอบมากเลยเพื่อนๆ มีของดีๆเยอะเลยอ่ะ สวยๆทั้งนั้น ปัญหาคือตู้ที่บ้านเต็มแล้ว มีชุดเซตกาแฟของ Royal Albert China สีกลึกลายกุหลาบด้วย เซตนี้ร้อยหนึ่ง แพงอยู่นะ แล้วก็เป็นแก้วต่างๆ งานแก้ว เครื่อง glassware มีกระเป๋าลายผ้าถุงด้วย สามสิบแปด ปอนด์ แพงอยู่นะ ตุ๊กตาเท็ดดี้หมีโบราณ ตัวละ สิบห้า ปอนด์ กับตัวนี้ สามสิบ ปอนด์ ต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลย อืม คุณภาพของอันนี้ดูดีกว่า มิน่าถึงแพงกว่า สามสิบ ปอนด์ อยู่ในเวิร์กนี้นะคะเพื่อนๆ ราคาทุกอันที่ list คนที่ list ชื่อ เอ โอ วาย ใช่คนไทยเปล่า ชื่ออ้อยเปล่า <laughs> มุมนี้โอ้โห เต็มไปด้วย crockery <laughs> ถ้วยชาม ลามไห มี เค แอล เอ็ม Duff House ด้วย เท่าไหร่อ่ะ ป๊าด สิบห้า ปอนด์ สนนราคานี้แหละ ใน eBay ก็ประมาณนี้ สิบสอง ถึง สิบห้า ปอนด์
Historic West Riding of Yorkshire. Hooray!
ฮิวดีใจเริ่มเห็นทุ่งหญ้า เริ่มเห็นฟ้าเปิด เริ่ม ไม่ได้อยู่ไกลกับความซีวิไลแล้ว เริ่มห่างไกลความซีวิไลออกมา สามีโอชอบอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ คนอังกฤษส่วนมากก็ชอบแบบนี้ด้วยแหละ <laughs> ชอบไปอยู่อะไรที่มันแบบบ้านนอกแบบนี้ ตอนย้ายมาใหม่ๆโอก็ไม่เข้าใจนะ ตอนนั้นที่เลือกซื้อบ้านโอก็ยังขัดใจ มากเลยที่ฮิวไม่ไม่เอาบ้านที่อยู่ในเมืองเฮกแฮมเนาะ มาเอาบ้านที่อยู่นอกเมืองเฮกแฮมออกมาอีกขับรถทีนึงต้องเจ็ดแปดไมล์ แต่พอโอมาอยู่ไปอยู่มาได้ประมาณสามปีสี่ปีโอก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าการอยู่นอกตัวเมืองออกมามันดียังไง มันสงบจริงๆค่ะ มันสงบแล้วมันพอตกกลางคืนมันก็มืดตึ๊บมืดสนิท แล้วก็เงียบไม่มีอะไรเลย พอเวลาเดินออกมาจากบ้านก็เห็นฝูงแกะเห็นทุ่งหญ้าอย่างเงี้ย คือมันรู้สึกดีจริงๆ เมื่อก่อนนี้ก็คิดว่าอยู่ในเมืองอะมันดีหากินสะดวกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่อังกฤษแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหากินทุกวันน่ะ เออ ไปอาทิตย์ละครั้งก็พอซื้อมาแล้วก็มาเก็บไว้ที่บ้าน การอยู่ที่บ้านแล้วอยู่แบบเงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาติอันนี้ดีดีกว่า อันนี้ระหว่างทางนะคะ เราก็ไปแวะกินอาหารเที่ยงกัน อีกแหละโอก็เจอใน Google Map อีกแหละ มันเป็นอากาศประมาณ มันเป็นอารมณ์ประมาณเหมือน farm shop farm farm shop restaurant ค่ะ เราก็กว่าจะขับหากันมาเจอเนาะ ใน Google Map มันก็ไม่ได้พอตเอาไว้ดี เราต้องเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของร้านอาหารร้านนี้ค่ะ มันก็จะอธิบายทางมาที่ชัดเจนเนาะ เราก็เลยถึงมาถูก เนี่ยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ farm shop
มันคือ farm restaurant ค่ะเพื่อนๆ restaurant ที่ตั้งอยู่ในฟาร์ม นี่ ไม่กลัวคนไม่สนใจคนด้วย มีความใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ
พอโอเข้าไปในร้านโอตกใจค่ะเพื่อนๆมันมีความ posh มาก ความไฮโซมากในนั้น มีแต่คนไฮโซ ร้านอาหารนี้เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงปีค่ะ โอดูในรีวิวดูภาพของอาหารมันน่ากินดี แล้วมันเป็นทางผ่านที่เราจะไปพักโรงแรมพอดี โอก็เลยแวะ อาหารก็อร่อยค่ะ ไม่ผิดหวังพนักงานก็บริการดี คือบริการดีแล้วก็พูดคุยดี แล้วก็เมาท์มอยกันดีกับสามีโอเนาะ เพราะว่าเขาเป็น local เป็นคน local เนาะเขาก็ถามเราว่าเราจะไปพักโรงแรมไหนอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำร้านชีสอะไรแถวๆนั้นนะคะ นี่ก็เป็นระหว่างทางที่เราจะไปนะคะ ระหว่างทางที่เราจะไปโรงแรมที่พัก โรงแรมที่พักในอังกฤษส่วนมากเขาจะให้เช็คอินได้ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ แล้วก็เช็คเอาท์ก่อนสิบโมง ค่อนข้างไม่แฟร์เนาะ พักไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือ ยังใช้โรงแรมไม่หนำใจเลย เนี่ยค่ะ เราก็ตาม sat nav กันมาจนถึงหมู่บ้าน ที่โรงแรมของเราตั้งอยู่นะคะ ชื่อโรงแรม The Craddock
ลำบากลำบน กับการขนของขึ้นบันได เหนื่อยไหม บันไดหลายขั้นมาก
Busy day.
นี่นะคะ ห้อง ไม่ใหญ่แต่เตียงใหญ่ ใหญ่ยังไงก็ยังเป็นไซส์ king ไม่ใช่ super king ก็คือประมาณ
Small bed.
ห้าฟุต ห้าฟุตครึ่ง อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า
You like to sleep on the floor like
มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำเล็กๆค่ะ ห้องน้ำเล็กๆ Yes, it's like a shower in the bath. อืมไม่ชอบ <laughs> บ่นสามีโอมีบรรยากาศภายในห้องเลาในโรงแรมนะคะ บันไดขึ้นไปชั้นสอง นี่ห้องทานอาหารเช้า Come on. พากันหลบฝนมาใน shopping center เราไม่ได้แพ็คอะไรที่เป็นแบบเสื้อผ้า waterproof มาเลย
Restaurant, but have a look round.
แต่พอมา unpack ของที่ได้มา หายปวดหัวเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.